ช่วงนี้นะฮะเราก็กำลังอยู่ในสถานที่ที่กำลังปฏิบัติทางศาสนา
ใช่ครับหลังจากที่เราได้ถวายพระพระสงฆ์
อ่าด้านหลังของเรานะฮะจะสังเกตได้ว่าจะมีเขาเรียกว่า
เสร็จแล้วอ่า เป็น
เรียกว่าอะไร
อุบาสกอุบาสิกานะครับเป็น ผู้สูงอายุที่ท่านได้มาร่วมเทียนพรรษาในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ทุกท่านกันนะครับว่า
อ่าตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในสถานที่สถานศาสนสถานอยู่เนาะ
อ่า ใช่ครับ
ก็ ยังอยู่กับแขกรับเชิญของเราอยู่เลยนะฮะตอนนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์คุณยายกันดีกว่าเนาะ
ภาพนี้ก็ได้เลย สิได้นอนอยู่หั่นล่ะ
คุณยายครับสวัสดีครับ ช่วงนี้เราอยู่ในรายการ อยู่นะฮะเออชะโงกทัวร์นะฮะช่วงนี้เรากำลังอ่าอยากจะทราบความอ่ารู้สึกนะในวันที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาของเรานะฮะอยากจะถามคุณยายว่ารู้สึกยังไงที่มาปฏิบัติธรรมตรงนี้ครับ
ทัวร์นะครับ
รู้สึกดีใจไหมหรือว่าเลื่อมใส
ให้แม่เว้าไทยบัดนี้
<laughs> พูดไทยก็ได้พูดอีสานก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะแปลให้ท่านท่านผู้ชมได้ฟังก็ได้นะฮะ
ถ้าแม่ก็มาทำบุญนั่นล่ะ
มาทำบุญนะฮะมากี่วันแล้ว
มาแต่วันพระ
มาเฉพาะวันพระ
มาเข้าวัดวันพระต้องมาจำศีลฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม สมาธิ
มาปฏิบัติ
มาปฏิบัติธรรม
อ๋อแล้วมีพุทธศาสนิกชนเข้ามากราบไหว้เยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะมากเลยใช่ไหมครับโดยเฉพาะวันนี้ใช่ไหมครับ
เยอะ จ้า
วันนี้เป็นวันถวายเทียนด้วยใช่ไหม
จ้า
แล้วต่อจากนี้ไปแล้วคุณยายจะทำอะไร
จะไหว้พระทำวัดแล้วก็นอน
อ๋อเราเรียกว่าจำวัดนั่นเองใช่ไหมฮะอ๋อจำวัดเนาะอ่าถ้ายังไงก็ไม่ขอรบกวนคุณยายแล้วเนาะ
จำวัดนอนจำวัด จ้า
ขอขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมภายในบริเวณวัดดีกว่าเนาะ
ก็เป็นการถวายเทียนพรรษาแล้วก็เป็นการถวายต้น เทียนนะครับซึ่งเป็นจากใจที่พุทธศาสนิกชนในหมู่บ้านนะครับได้ร่วมกันถวายแล้วก็มีการถวายเรื่องทายทานนะครับ ครับ ใช่
นะ
ครับคนนี้คือน้องเบียร์นะครับ
เป็นแขกรับเชิญของ
ซึ่งเป็นการให้เกียรติกับเรามากเลยครับ
เขาบอกว่าเป็นลูกครึ่งนะฮะเกาหลีไทยนั่นเองนะฮะช่วงนี้เรากำลังอินเกาหลีนะเราก็เลยต้องแต่ง ชุด เกาหลีนะ สังเกตได้ว่า
ส่วนส่วนลูกเบียร์ก็ไม่แพ้กันนะครับช่วงนี้เรากำลังต้อนรับ เอ บี ซี ลูกครึ่งไทยลาวนะครับ
อ๋อเป็นคนแขวงสะหวันนะเขตนะ
ใช่ครับเป็นสาวลาว
เป็นลูกครึ่งไทยลาว
ครับเป็นลูกครึ่งสาวลาวเลยนะครับ
เป็นคนสวยพอสมควรเนอะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรา ขอรับพรแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะขอให้ตอนเรารับพร
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางก็เหมือนต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกัน